สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ on the way to สุวรรณภูมิ Airport นะคะ ก็คุณแม่มาส่ง Daddy. Hello. นี่คุณแม่ขับมาส่งลูกสาว <laughs> ไปสุวรรณภูมิ เจอกันที่แอร์พอร์ตนะคะ คุณแม่ก็มาส่งที่
หัวโยกไม่เอา
สุวรรณภูมิเรียบร้อยนะ ขอบคุณนะคะ ขับรถดีๆนะ จุ๊บจุ๊บ โอเค ไปแล้วค่ะ
What's up, mother?
ไปแล้ว อยู่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ bye bye โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ ไปโหลดกระเป๋านะคะ แล้วก็ไปเอา boarding pass ตามนั้นนะคะ สามี
Okay,
โอ้ sorry <laughs> โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บ bye bye
You need to parents alone, bro.
โอเคค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่กันนะคะ มาถึงแล้วสุวรรณภูมิ ตามนั้น bye bye <laughs> bye bye ไปค่ะ ขับรถดีๆนะ
Come on, bro, let's go.
โอเคค่ะ เจอกันข้างในแอร์พอร์ต